อะไรเงี้ย เจ้าเขาลากมากิน เอส แอล อะไรเงี้ยที่เขาพูดกันนะก็คือพวกนี้เนาะ พวกที่เป็นแบงก์ใหญ่ๆ พวกที่เป็นบริษัท บริษัทที่เป็นการเงินใหญ่ๆเนาะที่มีเงินเงินทุนเงินหมุนเยอะๆ เขาก็ เทซื้อเทเทขายอะไรเงี้ย กว้านซื้อเทขวาเทขายอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีมันก็มีพวกนี้ด้วยที่เขาว่าเจ้าเจ้าเจ้านะเข้าใจไหม เราคือเทรดเดอร์ตัวคนเล็กๆอยู่ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวานี่คือเจ้าหมดเลย เพราะฉะนั้นนะถ้าเราถ้าเราถ้าเรารู้จุดที่เจ้าจะพฤติกรรมของเจ้าที่เจ้าจะซื้อจะซื้อจะขายถ้าเรารู้ เราก็จะรวย เราก็ต้องอ่านพฤติกรรมให้ได้ อืม อันนี้คือโบรกเกอร์ ก็ประมาณนี้โอเคไหม ไม่มีอะไรหรอกอันนี้ อันนี้อะไรโอ้ไม่ข้ามไปไกลจัง คำศัพท์ที่คำศัพท์ forex ที่ใช้เนาะ มีอะไรบ้าง leverage leverage ก็คือ เขาเรียกอะไร leverage ก็คือ อัตราส่วน ต่อเงินน่ะ อืม เรามีเงินเรามีเงิน สามเหรียญเราก็เทรดได้เพราะว่าเรามี leverage จากโบรก นั่นแหละ เพราะว่าถ้าถ้าไม่มี leverage ตรงนี้ก็คือ เราจะต้องใช้เงิน
ถึงแล้ว เอาอีกสักไม้ไหมทุกคน ไหวไหมหายเหนื่อยยังยังเหนื่อยกันอยู่ไหมเหนื่อยกันหายเหนื่อยยัง นี่คือถามตัวเอง
เอ้า แล้วทำไมทำไมลงพร้อมกันแบบนั้นล่ะครับ ทองกับ ดี เอ็กซ์ วาย อ้าว อ๋อ ทองหลุดโลแล้วนะครับ ตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย ลงตาม <laughs> ทองลงตาม ดี เอ็กซ์ วาย ไม่ได้นะครับนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิด ดี เอ็กซ์ วาย กลับมาขึ้นเนี่ย ทองน่าจะลง ลงในลงอีกอะ ลง ลงไปเรื่อยๆอะ ลงเยอะ เยอะกว่าเดิมนะครับ จากนี้ก็น่าจะเป็นไม้เล็กๆแล้วนะครับผม สำหรับออเดอร์ต่อจากนี้เนาะ เพราะว่ากราฟน่าจะค่อยๆ เขาเรียกว่าเริ่มเหวี่ยงแรงขึ้นแล้วนะครับ อืม ขนาด ดี เอ็กซ์ วาย ยัง ยังลงอ่ะ ลงขนาดนี้ทองยังลงตามเลย ใช่ ไม้บีเริ่มน่ากลัวแล้ว มันจะซึมลงอะจี อ่ะ คนได้บอก เดี๋ยวผมลองดูก่อน <coughs> อ่า มันจะอยู่ตรงปลายไส้ตรงนี้พอดีเนาะ บางทีอาจจะไปถึง เก้าหนึ่ง เลยนะครับ อืมอืมอืม เบาๆครับ เบาๆเท่านั้น แบบว่า ไม้ ไม้ ไม้แก้คันมืออะไรอย่างงี้ <laughs> กะ ไม้นี้ไม่เอากำไร เอาแค่แบบ เอาความมัน <laughs> ไม้ต่อไปดีอะไรอย่างงี้นะครับ ได้เรียนรู้ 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 ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พิฆาตเลยนะครับ ตอนนี้จริงๆ หลายๆคนก็น่าจะกำไร กันแล้วนะครับผม ใครที่กำไรตามเป้าแล้วก็อาจจะพัก
แบบนี้ได้ กราฟยังไม่ขึ้น นี่คือเห็นไหม checklist แต่อย่างเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมากๆยืน